สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ ได้มาจากเอกสารที่พาดหัวว่ากรรมสิทธิ์วรรณกรรมไทย กรณีมรดกโลกค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ฟังดูน่าสนใจนะครับ หัวข้อแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือเนื้อหาข้างในเนี่ยเขามีการพูดถึงวรรณกรรมหลายเรื่องเลย ที่ระบุว่า เอ๊ะ เป็นของไทยนะ แต่เหมือนถูกประเทศเพื่อนบ้านเรานำไปขึ้นทะเบียนมรดกโลก
อ๋อครับ ประเด็นนี้เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกัน
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจข้อมูลชุดนี้กันหน่อยค่ะ คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะคะ มันมีลิสต์รายชื่อวรรณกรรมอยู่ทั้งหมด 22 เรื่องนะคะ
22 เรื่องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่เอกสารเขาอ้างว่าคนไทยแต่งนะ แต่ว่าถูกกัมพูชาเอาไปขึ้นทะเบียน
อือหือ
เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ มีเรื่องอะไรเด่นๆบ้าง แล้วในเอกสารเนี่ยเขาให้ข้อมูลอ้างอิงหรือว่าบอกที่มาไว้อย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะคะสำคัญมาก คือเรากำลังดูเนื้อหาที่อยู่ในเอกสารชุดนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้จะมายืนยันว่า เอ๊ะ เรื่องขึ้นทะเบียนนี่จริงไหม หรือว่าข้อกล่าวอ้างนี้มันถูกมันผิดยังไงนะคะ
ครับครับ ชัดเจนครับ คือเราดูตามเนื้อผ้า ตามข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารตรงหน้าเรานี้
ใช่ค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มดูกันเลย รายการที่ให้มานี่ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มีตั้ง 22 เรื่อง แต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ลองยกตัวอย่างเด่นๆ แล้วกันนะคะ อย่างเรื่องไกรทองเนี่ยค่ะ เอกสารบอกว่าเป็นทั้งนิทานพื้นบ้านเลยนะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2ด้วย
อ๋อครับ อันนี้น่าสนใจ คือเรื่องเดียวแต่ระบุที่มาสองแบบเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็น่าคิดแล้ว
ของงานที่เขาอ้างอิงในเอกสารนี้นะครับ มีตั้งแต่แบบนิทานพื้นบ้านที่เราอาจจะไม่รู้ว่าใครแต่งจริง ๆ ใช่ไหมครับ ไปจนถึงงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดๆ เลยอย่างพระราชนิพนธ์หรือว่าเป็นงานของกวีเอกอย่างสุนทรภู่ซึ่งในเอกสารก็มีพูดถึงด้วยนะครับ
อ๋อ มีงานของสุนทรภู่ด้วยเหรอคะ
ครับผมความหลากหลายตรงนี้มันสะท้อนช่วงเวลาที่ต่างกันด้วยนะครับ อย่างเรื่องพระสุทนมโนราหรืออนิรุทธกินรีเนี่ยเอกสารเขาก็อ้างอิงไปถึงนู่นเลยสมัยอยุธยาตอนปลาย
โห เก่าแก่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
การที่เอกสารระบุที่มาหลากหลายตั้งแต่เรื่องเล่าพื้นบ้าน ไปจนถึงงานที่มีผู้แต่งชัดเจนแบบนี้นี่ มันก็น่าสนใจนะคะ แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นคือหลายรายการเลยค่ะ ที่เอกสารระบุชื่อผู้แต่งหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยเลย
ครับ เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
อย่างรามเกียรติ์เนี่ยค่ะ เอกสารก็เชื่อมโยงไปที่พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 1 แล้วก็รัชกาลที่ 2 ด้วยนะคะ
อิงจากหลักฐานอะไรหรือว่ายังไง
อืม เท่าที่ดูในข้อมูลที่เราได้มานะคะ ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องหลักฐานสนับสนุนขนาดนั้นค่ะ คือจะเน้นระบุชื่อผู้สร้างสรรค์ไปเลยมากกว่า
อ๋อ ครับ เข้าใจครับ ก็คือระบุชื่อผู้แต่งไว้
ใช่ค่ะ
ซึ่งนอกจากพระราชนิพนธ์แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีงานสุนทรภู่ด้วย มีเรื่องอะไรบ้างครับในเอกสาร
ค่ะ เอกสารระบุชื่ออย่างจันทโครบ ลักษณะวงศ์หรือแม้แต่กากีนะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของบทเหกล่อมพระบรรทม
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีชื่อของเจ้าพญาพระคลังหนด้วยค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นบุคคลสำคัญทางวรรณกรรมเหมือนกัน เอกสารบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องพระเวสสันดร แล้วก็กากีที่เป็นคำกลอน
ค่ะ การระบุชื่อผู้แต่งที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากๆแบบนี้ ดูเหมือนจะเป็นประเด็นหลักหรือเป็นหัวใจของข้อกล่าวอ้างในเอกสารชุดนี้เลยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเอกสารชุดนี้เน้นไปที่การระบุตัวตนผู้สร้างสรรค์ที่เป็นคนไทย เพื่อจะมาสนับสนุนเรื่องกรรมสิทธิ์ว่างั้นเถอะนะคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ ตามที่ข้อมูลระบุมา
ทีนี้พอเราไล่เรียงข้อมูลกันมาแบบนี้แล้วอ่ะ มันหมายความว่ายังไงหรือว่าเราควรมองเรื่องนี้ในมุมไหนดีคะสรุปง่ายๆก่อนก็คือเอกสารที่เราดูวันนี้เนี่ยเขา list รายชื่อวรรณกรรมมาจำนวนหนึ่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ไทยนะ คนไทยแต่งนะ แต่มีข้อมูลอ้างว่าถูกเอาไปขึ้นทะเบียนที่อื่น
ครับ
ย้ำอีกทีนะคะว่านี้คือตามที่เอกสารบอก
ครับผม ซึ่งถ้าเรามองภาพให้มันกว้างขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ข้อมูลแบบนี้เนี่ย ถึงเราจะยังไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด หรือยังไม่ได้ยืนยันความถูกต้องอะไรเนี่ย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไปจุดประเด็น หรือไปกระตุ้นให้เกิดการคุย การพิจารณากันในเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเรื่องมรดกทางวัฒนธรรม
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมที่มันร่วมกันอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยครับ มันมีการแลกเปลี่ยน มีการส่งผ่านเรื่องเล่า การแสดงขนบธรรมเนียมต่างๆ กันมานานมากแล้ว
จริงค่ะ มันไม่ได้ตัดขาดกันชัดเจน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องความเป็นเจ้าของผลงานทางวัฒนธรรม หรือว่าการอ้างสิทธิ์ในเรื่องเล่าที่มันข้ามพรมแดนกันไปมาเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ซับซ้อนเสมอเลยครับ
ใช่ค่ะ ซับซ้อนมากจริง
ครับ และนั่นมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ คือพอเรามาดูวรรณกรรมอย่างรามเกียรติ์หรืออีเหนา ที่เรารู้กันว่ามันมีรากเหง้าหรือมีการแพร่กระจายไปในหลาย ๆ วัฒนธรรมในภูมิภาคนี้
ๆค่ะ
หรือแม้แต่นิทานพื้นบ้านอย่างไกรทอง ที่เมื่อกี้เอกสารเองก็ยังระบุที่มาสองแบบเลย คือทั้งเป็นเรื่องเล่าแล้วก็เป็นพระราชนิพนธ์ด้วย
อืม จริงด้วยค่ะ
คำถามคือ แนวคิดเรื่องต้นกำเนิดที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว หรือความเป็นเจ้าของแบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเนี่ย มันยังใช้ได้อยู่จริงหรือเปล่าครับ ในบริบทแบบนี้
นั่นสิคะ
หรือว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะมองมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ในฐานะที่เป็นเหมือนสมบัติร่วมกัน ที่มันมีการเดินทาง มีการเติบโต เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาไปตามเวลาตามพื้นที่ต่างๆ กันแน่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม นี่ก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่ข้อมูลชุดนี้ชวนให้เราได้ขบคิดต่อยอดกันไปครับ